สวัสดีครับกิติ ThaiTime Channel ครับวันนี้มาอยุธยาอีกแล้วครับโครงการลุงนัทครับมีเสร็จอยู่หนึ่งหลังแล้วก็ของเก่าค้างอยู่ประมาณอีกหลังหนึ่งครับทำเสร็จมา2 เดือนแล้วนะครับหลังนี้เดี๋ยวขายลดราคาเลยข้างหลังผมนะหลังใหญ่นะครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งทำเสร็จใหม่ๆเดี๋ยวเราไปดูก่อนเอาทีละคลิปก็แล้วกัน โอเคครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับดูแล้วอย่าลืมนะครับ โทรมาหาลุงนัทแล้วบอกว่าดูคลิปมาจากกิติรับรองว่าลดแน่นอนครับส่งให้ด้วย ไปดูบ้านดีกว่าครับ วันนี้ ถ่ายบ้านหลังนี้นะครับความแตกต่างของบ้านหลังนี้ก็คือทรงเดียวกันทรงโมเดิร์นหลังนู้นไม้ทั้งหลังหลังนี้มีฝาไม้เชื้อรานะครับแล้วก็ด้านในเป็นระแนงรูปตัววี นะครับนะหลังนี้ใหญ่ท่านผู้ชมนะกว้างนี้7 เมตรเลยนะครับ นะลึกนี่6 เมตรแล้วก็ห้องน้ำยื่นไปอีก2 คูณ 3นะครับอ่ะลองคูณกันดูนะครับกิติเอามาฝากชี้เป้าซื้อบ้านนะครับมีหลังคามุงหลังคาด้วย กระเบื้องลอนคู่นะครับแล้วก็มีหยดน้ำล้อมรอบนะครับ นี่ ด้านขวานะครับด้านขวาก็เป็นอย่างที่เห็นครับมีนี่ห้องนอนหนึ่งห้อง นะครับ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับไม้เชอร่านะครับตีแบบก็เรียกแป้นเกล็ดนะครับหรือว่าทับซ้อนนะครับแต่ด้านในนี่ระแนงรูปตัววีนะครับเก็บความร้อน นะได้ดีนะครับนี่ห้องน้ำนี่ยืดออกมานะครับด้านหลัง นะนี่ด้านหลังนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังนี้นะครับทรงโมเดิร์นนะครับเสาหน้า6นะครับเสร็จใหม่ๆได้2 เดือนกว่าแล้ว นะถ้าใครอยากได้นะฮะ โทรมาขายโละให้ลุงนัทบอกขายโละให้ นะครับราคานี่ นะ ปกติก็ตั้งให้ที่490,000 บาทนี่ลดได้อีกครับลดได้อีกนะครับลดได้อีกนะครับอยากให้ลูกค้าซื้อในราคาที่ถูกๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับวางบัวไร่ปลายนา ทำที่อยู่อาศัยนะทำสวนจัดสวน เอาไปทำบ้านที่อยู่อาศัยซื้อถวายวัดก็ได้นะกุฏิพระก็ยังได้เลยท่านผู้ชมโอ้โหเอาที่อยู่อาศัยแล้วกันแล้วแต่วัตถุประสงค์ของลูกค้านะครับนี่ระเบียงนะครับ3 เมตร 50นะตรงนี้นะ ระเบียงนี้3 เมตร 50นี่มีมานั่ง2ตัวนะ นี่มานั่งนะมานั่ง2ตัวนะครับฝ้าเพดานตีด้วยระแนงรูปตัววี นะครับตรงนี้ก็ห้องนอน ที่หนึ่ง3 เมตร 50กับท่านผู้ชมที่เห็นขาวๆลงสีขาวๆคือระแนงรูปตัววีตั้งฝ้าเพดานแล้วก็ ฝาห้องนะครับใจทั้งภายในภายนอกนะครับด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ มีประตูสไลด์ด้วยนะครับนี่คือห้องรับแขก3 เมตร 50ท่านผู้ชมมาถึงก็ส่องพื้นก่อนเลยแล้วก็ส่องบรรยากาศของห้องนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่พื้นนะฮะ นะครับห้องกว้างขวางนะครับท่านผู้ชมนี่ฝ้าหลุมเป็นเหลี่ยมตัดหัวมุมเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแล้วก็ในอีกเหลี่ยมหนึ่ง นะครับตัดสี่เหลี่ยมเหมือนกันแหละนะครับพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ห้องน้ำนะฮะกระดาษเท่ากันเลยครับ1 เมตร 50นะท่านผู้ชมแต่ว่ายังตีสมาร์ทบอร์ดที่เหลือไปทำหน้างานคุยนอกรอบกับลุงนัทนะครับโอเค อ่ะ บ้านหลังนี้นะครับกิติสรุปให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ บ้านหลังนี้ ทรงโมเดิร์นนะครับหนึ่งระเบียง หนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่ง ห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำมีพื้นที่ใช้สอยเท่ากับขนาดห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็สองห้องนอน กดติดตามด้วยนะครับชี้เป้าซื้อบ้านบ้านลุงนัทอยากขายต่อรองมาเลยลดให้เยอะแน่นอนนี่กิติไปก่อนนะครับสวัสดีครับ